สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะใจไหมลุงตู่ ครม.นิวนอร์มอล รัฐบาลนิวนอร์มอล คนนอกขอนั่งดูความบันเทิงอยู่ห่างๆ ขอบายดีกว่า แม้ว่าลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จะมีประกาศว่ายังไม่ปรับครม.ในช่วงนี้ แต่ในอนาคตหลังสภาผ่านพรบงบประมาณปี 2564 แล้ว ก็คงเข้าสู่โหมดปรับครม.อย่างเลี่ยงไม่ได้ ดังจะเห็นความคึกคักในพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ ล่าสุดพิเชษฐ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทย ก็ออกมาประกาศสนับสนุนพี่เต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ขึ้นชั้นเป็นรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนพรรคเล็ก โดยอ้างว่าในบรรดา 11 พรรคเล็ก มีอย่างน้อย 7 พรรคที่เห็นดีเห็นงามด้วย ซึ่ง 7 พรรคที่ว่านี้ได้แก่พรรคประชาธรรมไทย พรรคไทยศรีวิไลย์ พรรคไทยรักธรรม พรรคพลังชาติไทย พรรคครูไทยเพื่อประชาชน พรรคพลังไทยรักไทย และพรรคประชานิยม พิเชษฐ์อวยว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาบทบาทของพี่เต้ไม่ว่าจะเป็นผลงานในสภาหรือการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของประเทศก็เข้าตาน่าจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติได้จึงสมควรขึ้นชั้นเป็นท่านเต้ได้แล้วหากย้อนกลับไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมาคงยังจำกันได้ว่าพิเชษฐ์และมงคลกิตติ์ประกาศสลายบทบาทการเป็นฝ่ายค้านอิสระแล้วไปจับมือกับชัดเตาปูนชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยและดำรงค์ พิเชษฐ์หัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทยเพื่อสนับสนุนรัฐบาลในนามกลุ่มกิจสังคมใหม่ซึ่งในครั้งนั้นได้มีสสจากพรรคอนาคตใหม่เข้ามาซบด้วยทำให้กลุ่มนี้มีสสในมือ8เสียงมีการประเมินกันว่าการที่ชัดเตาปูนเป็นเจ้าภาพการรวบรวมเสียงสสได้ถึง8เสียงเพื่อช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหาเสียงปริ่มน้ำในขณะนั้นก็หวังจะผลักดันลูกเอ็มชื่นชอบคงอุดมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เคยเป็นสสประชาธิปัตย์มาแล้วและปัจจุบันก็มีตำแหน่งเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ขึ้นชั้นสัมผัสเก้าอี้รัฐมนตรีเสียที แต่พิเชษฐ์กลับมาเสนอชื่อมงคลกิตติ์เป็นรัฐมนตรีแทนที่จะเป็นชื่นชอบคงอุดมจุดนี้ย่อมมองเห็นร่องรอยว่ามีการเจรจาต่อรองที่ไม่ลงตัวหรือถึงขั้นแตกหักกับฝ่ายชัดเตาปูนที่มีดำรงค์ พิเชษฐ์และเสี่ยติ่งมงคลเลิศนุวัฒน์จากพรรคพลังพลเมืองไทยเป็นแนวร่วมความจริงแล้วการจะมีชื่อพี่เต้หรือลูกเอ็มเป็นว่าที่รัฐมนตรีก็ไม่ได้ผิดกติกาหรือความเคยชินทางการเมืองที่ใช้ระบบโควต้าเป็นตัวตัดสินแต่อย่างใดหากมีเสียงสสสนับสนุนเพียงพอเหมือนอย่างเช่นพรรคลุงกำนันที่มีสส5เสียงก็ได้โควต้า1เก้าอี้รัฐมนตรีหรือพรรคชาติพัฒนามีสส3เสียงก็ส่งเทวัญลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีได้แล้วทำไมจะมีท่านเต้หรือท่านเอ็มไม่ได้หากเขามีเสียงสนับสนุนพอจะว่าไปแล้วเรื่องนี้เป็นเพราะลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่กลัวกระดุมเม็ดแรกผิดมาตั้งแต่ต้นที่ใช้ระบบโควต้าหรือใช้คณิตศาสตร์การเมืองในการแจกจ่ายเก้าอี้รัฐมนตรีให้กับพรรคร่วมในการฟอร์มรัฐบาลเมื่อเป็นเช่นนั้นในระดับพรรคจึงมีกลุ่มก๊วนต่างๆที่พยายามรวบรวมสสมาไว้ในกลุ่มของตนเองเพื่อใช้ต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำรัฐบาลนี้ยิ่งเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสามมิตรกลุ่มลูกกรอกกลุ่มสี่กุมารกลุ่มเพชรบูรณ์กลุ่มโคราชกลุ่มภาคตะวันออกกลุ่มภาคเหนือกลุ่มภาคอีสานจนเป็นที่มาของการแย่งชิงอำนาจภายในพรรคฟ้องสายตาประชาชนอยู่ในขณะนี้การปรับครม.ในอนาคตที่ไม่ไกลนี้หากลุงตู่ยังใช้ระบบโควต้ายังยึดหลักคณิตศาสตร์การเมืองสมมุติง่ายๆกลุ่มสี่กุมารที่ถือว่าเพิ่งถูกโค่นอำนาจในพรรคแล้วจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีกันทั้งหมดตามที่มีกระแสข่าวออกมาหรือทั้งที่กลุ่มนี้มีเสียงสสสนับสนุนอยู่ไม่น้อยกว่า 20 เสียงจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าการปรับครม.ครั้งนี้ซึ่งใครๆก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าขึ้นอยู่กับลุงตู่ที่มีอำนาจเด็ดขาดก็หวังว่าลุงตู่จะถือโอกาสนี้เลิกระบบโควต้าทิ้งระบบคณิตศาสตร์การเมืองแล้วเลือกเฟ้นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่เป็นมืออาชีพมาบริหารจัดการในสายงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถของเขาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมและปฏิรูประบบการเมืองหลังวิกฤตโควิดตามที่ลุงตู่ได้ประกาศไว้ว่าจะเป็นรัฐบาล New Normal หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อเปิดหน้าเปิดตัวครม.ใหม่ออกมาประชาชนจะร้องเย่ต้อนรับไม่ใช่ร้องยี้มีแต่พวกจ้องจะถอนทุน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ